ตื่นเต้นมากเลยแล้วก็ดีใจมาก
นะในในเนี่ยแบบ
ก็คือเฮียกันว่า
พี่เมียแล้วก็
อะไรคะเรามาวันพุธ
ร้านมันปิดวันพุธค่ะเหมือนว่าเราแบบทัก inbox ไปจะจองคิวใช่ไหม
ไปค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เปลี่ยนมุมมอง เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนที่หลับที่นอนกันหน่อย เออ ก็จะคอยตามไปนะ วันนี้นะคะก็คือพาเพื่อนๆเปลี่ยนที่หลับที่นอนกันหน่อย ตอนนี้เราอยู่กันที่ ที่ไหนคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันตอนเช้าตรู่แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันเรามาตอนดึกอะนี่นะจ๊ะสภาพ สภาพแล้วพรุ่งนี้น่าจะแบบ feel ไอ้นี้อยู่ ได้อยู่ มีห้องแต่จะให้ดูแต่จะให้ดู ห้องนะคะ นี่ห้องคือก็กว้าง กว้างมากด้วย กว้างอันนี้ก็เป็นห้องแบบมีทีวงทีวีให้ดูเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำกันนะคะ เอานี่ไหนๆก็มาโซนนี้แล้วเนาะตู้เสื้อผ้านะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ นี่มีตู้เซฟด้วย มีไดร์ด้วยเลิศมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ แบบก็ก็ก็คือนอนได้อะเออ ก็เลิศอยู่นะ แบบมันไม่ได้น่าเกลียดอะ นี่จึ๊ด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  คือแบบก็สะอาด นี่มีแยกโซนเปียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ โซนเปียก โซนแห้ง นี่จ้ะ เฮ้ย ได้เลย
มาถึงที่นี่ตอนกี่อะ สี่ทุ่มนะคะ แล้วคือระหว่างทางฝนตกหนักมาก เฮ้ยแล้วก็คืออะไรคะ
ไม่มีโดยรอบแบบนี้เลยอ่ะ
คือแบบง่วงแล้วว่ามันจะเลยเวลานอนเราแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ไปทัวร์พาเพื่อนๆไปทัวร์โรงแรมกันนะคะ ก็คือตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมอะไรนะ บี ทู บี ทู อะไรนะมึง อุ้ยมั่งก็อยากดู มึงเราอยู่ที่โรงแรมแล้วนะอันนี้คือตาแบบง่วงมากเลยเนาะ
บีทู พรีเมียร์แล้วก็ที่ภูเก็ตอ่ะเหมือนจะมี บี ทู สองที่เหมือนอีกที่หนึ่งอะอยู่ในเมืองมั้งแล้วก็อันเนี้ยก็คืออยู่ตรงกระทู
ใช่ ใช่ก็คือเรามาพักตรงโซนกระทู้เป็นโรงแรมวิวอุ้ยคือห้องเขาไม่ขี้เหร่นะจ๊ะราคาก็ดีอยู่แบบเออเลิศนะแบบไม่ไม่ขี้เหร่เลยแบบแนะนำจ้ะโอเคงั้นขอตัวไปนอนก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายทุกคนจุ๊บช่างเป็นเช้าที่
ใช่ ง่วงชิบหาย ง่วงมาก
โอ้
เปิดไฟ
ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยง่วง
เออง่วงอยู่เนี่ย เอาไว้ตรงนี้อ่ะ
ช่างเป็นเช้าที่ สดใสเหลือเกิน
มา
ตื่นแล้วนะคะ
เออ
พบกัน
โอ้
ตื่นแล้วนะคะ พบกันเช้าวันที่สดใส เดี๋ยวเราวันนี้เรามีกิจกรรมแบบเยอะมากที่ต้องทำ
อืมอีเหี้ยกูแบบตอนเนี้ย
แต่ก็คือ list ไว้แล้ว ใช่ แต่เมื่อคืนด้วยความที่แบบเราถึงที่โรงแรมค่อนข้างที่จะดึก
ใช่แล้วก็เมื่อเมื่อคืนนะฝนตกหนักมาอีเหี้ยน่าจะแบบตกทั้งคืนหรือเปล่า
อืม ใช่แบบเรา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 ถึงโรงแรมแบบดึกแล้วอ่ะเราแบบกว่าจะ
เออเดี๋ยวไปดูดิแบบตกไหม
อืม อืม แต่ไปดูนะคะว่าตอนเช้านี้ฝนมันหยุดตกหรือยัง
มาดูกันเนาะมันยังตกอยู่ไหม
โอ้เปิดเลยเปิดเลยโอ้พระเจ้าแสงแดดอุ้ยเห็นฟ้าแล้วอ่ะ
เฮ้ย เห็นไหมอะเมื่อคืนฝนตกหนัก
เฮ้ย จริงไหม
อาจจะเป็นไอ้นี่ของเราก็ได้
มันอาจวันนี้อาจเขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะเป็นฟ้าหลังฝนก็ได้เมื่อคืนอุ้ยนอนเยอะจริง
บายบายเลยมึงต้องเซ็นเซอร์เลยนะในในเนี่ยแบบแบบมึงต้อง
ก็คือเครียดกันมากจริงๆคือเราจะบอกว่าตอ้นนี้เราอยู่ที่โรงแรม
โอ
B ทู นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาหาของกินก็คือพาเพื่อนๆไปกินร้านติ่มซำก่อนแล้วก็จะออกจะเข้ามาที่โรงแรมอุ้ยคือไม่ได้หน้ามันบวมมากเลยทุกคน
อืม เออแบบสภาพไม่ได้เมื่อคืนสภาพเนี่ยคือแบบเราว่าไปไปแต่งไปแต่งหน้าแต่งตัวก่อนเถอะไปปิดพอไป
ใช่ขอขอขอตัวก่อนไม่ไหวแล้วสองแล้ว เป็นไงคะก็คือเราสองคนแย่
แปลงร่างแล้วหนึ่ง
ก็คือหน้ามันอาจจะยังบวมอยู่เพราะว่ามันยังเช้าอยู่
อือฮึ
ก็เลยแต่ว่าก็คือทำการไปแต่งหน้าแล้วเพราะเมื่อกี้คือเห็นสภาพหน้าตัวเองแล้วมันเป็นยังไง มันไม่ได้
ไม่ไหวไม่ไหวเพราะว่าเราจะต้องออกไปเจอบุคคลภายนอกใช่
มันแบบ ใช่ใช่คือมันตกกระจายก็เลยตอนแรกคิดว่าประเด็นเว้ยคือตอนแรกเราคิดว่าเราจะแต่งแบบเบาๆแบบเบาๆอ่ะเออแบบตื่นนอนแล้วเบาๆพอแต่งไปแต่งมา
อืม ก็คือ ตื่นมาหน้าก็คือเป็นอย่างนี้เลย
ใช่พอแต่งไปแต่งมาอีชิบหายมันไม่เบาอะดิก็คือไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็คือ
เออ
plan ของเราวันนี้ก็คือเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปกินติ่มซำก่อนเออแล้วก็
ติ่มซำใช่แล้วก็เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราก็จะกลับมา
เล่นน้ำซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราชอบมากเฮ้ย
เล่นน้ำกันที่โรงแรม ใช่
เราลืมเราลืมเปิดรายการ
อ๋อ
ก็จะบอกว่าอย่างเป็นทางการกันก็คือ
อืม
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับเราสองคนสอง่สาวในรายการฝนกับใหม่
ใช อืม
แต่ว่าวันนี้นะคะเราสองคนก็พาทุกคนมานอกสถานที่นะคะซึ่ง
ใช่ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ต
ตื่นเต้นมากเลยแล้วก็ดีใจมากด้วยที่แบบว่านานๆเอ้ยนานๆครั้งไหมก็แบบ
อืม
ก็ก็นานอยู่กว่าเราจะได้มาทริปอย่างนี้เนาะก็คือแบบว่าเป็นทริปที่ค่อนข้างรวดเร็วและว่องไว
อืม ใช
เอ่อก็คือแบบเออมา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 วันนี้วันนี้เรามาภูเก็ตเนาะก็
อืม
อยู่กี่วันก็คือยังไม่รู้ก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยนี่
ใช่แล้วก็มีแบบกิจกรรมแบบทำเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเออแบบมาทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะในภูเก็ต
ใช่แต่จริงๆ ใช่จริงๆตอนแรกอะเรา search มาเว้ยก็คืออยากจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปร้านเซรามิกแบบปั้นปูนปั้นอะไรเงี้ยคือเราแบบอยากทำมาก
อืม อืม
แต่ อะไรคะเรามาวันพุธ
ร้านมันปิดวันพุธค่ะเหมือนว่าเราแบบทัก inbox ไปจะจองคิวใช่ไหมแล้วเขาบอ่กว่าเออเขาก็ส่งรายละเอียดมาให้แล้วเขาบอกว่าเออร้านมันปิดวันพุธอ่าใช่ซึ่งวันนี้ก็คือวันพุธ
ใช เสียใจมาก ใช่ ก็คืออด
ก็คืออดใช่จริงๆราคาแล้วก็คือโอเคเลยนะเราลองเช็คแบบว่ามีแบบปั้นหรือว่าจะเอาแบบระบายสีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวเราก็จะต้องไปแบบเออ
ใช่ ใช่ คือดี คืออยากเออ
เราจะเดินผ่านหน้าร้านเขาแน่นอนเพราะเดี๋ยว
ใช่แต่คิดว่าคงต้องมีรอบหน้าเนอะ
อืม
รอบหน้าเราอาจจะต้องมาอีกอืมเพราะเราอยากทำมาก
ใช่ใช่ ใช่
ใช่แต่วันนี้โชคดีนะแบบโชคดีมากหรือเป็นเพราะเราไปตัดปักตะไคร้มาเมื่อคืนวะตอนแรกคิดว่าปักตะไคร้แล้วน้ำจะท่วมภูเก็ตแล้วเนี่ยแต่ดีมากเลยที่แบบ
ใช่เพราะว่าแบบวันนี้แดดออกใช่อย่างที่บอก
แดดออก ใช่โอ๊ย อยากให้เห็นมากเลยว่าแบบแดดออกแดดออก
อ่ะอันนี้ แดดออกแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะไปหา
แดดออกแบบมัวมัวอยู่ในเมฆฝุ่นแต่ว่าเออมันก็แบบมีแดด
ใช่แต่ว่าคิดว่าจะโอเคแล้วคิดว่าแบบมันจะน่าจะดีกว่านี้
อืม ใช่โอเคเราไป
นี่เอาอันไหนอ่ะนี่ไส้เผือก ต้องต้องคือไส้ไปเลยเหรอ เอาไหมมีไส้ครีมเอาไหม นั่นจริงเหรอเอาไส้เลยเหรอวันนี้เอาไปกินด้วยกันนี่เลย ไอ้นี่ทางเขาต้มไม่หนา เออ ไหนอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านติ่มซำอะไรนะ
เจ็ดโมงติ่มซำ
เกตโฮติ่มซำนะคะซึ่ง
เออก็ก็คือไม่ไกลกันเว้ยจากที่พักอะประมาณแบบ
ใช่
สามถึงห้านาทีอะเออก็กว่าจะเข้านั่นก็ถึงครึ่งอะเอออันนี้
ใช่ เออก็คือมันไม่ได้ไกลจากจากที่พักใครที่แวะมาทางพักโรงแรม B ทู ตรงเอ่อกาทูเนี่ยก็คือเช้าๆก็คือมากินอาหารร้านติ่มซำนี้ได้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า
เออตอนนี้เรากำลังรออยู่ก็คือเมื่อกี้เราก็เลือกไปแล้วใช่ไหมก็
ใช่ มาแล้วนะคะที่เราสั่งมาเป็นติ่มซำนะคะก็หลายแบบหลายเขาเรียกอะไรหลายอันนี้อยู่เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าติ่มซำที่นี่ยังไงนี่น้ำจิ้มของเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบอันนี้มีรสชาติแบบน่าจะเป็นไม่เคยไม่มันแล้วแต่ร้านด้วยมั้งเพราะว่าตอนเรากินที่สุราษฎร์อะไม่ไม่ไม่เจอน้ำจิ้มอย่างนี้นะนี่หืม
อืม
หืมอร่อยอ่ะเช้าเช้ามาเจออะไรแบบนี้ก็คือดีอ่ะก็คือตัวนี้เลยนะคะคือแบบว่าที่เรา
ใส่ก่อน
present แล้วเราก็แบบว่าแนะนำเพื่อนๆแบบเยอะมากในหลายๆคลิปด้วยกันก็คือตัวลาเตล่านะจ๊ะคือนอกจากว่าจะเป็นครีมกันแดดที่แบบใช้ในอุทยานแบบว่าอุทยานแห่งชาติเป็น
อืม
save ปะการังแล้วเนี่ยไปทะเลแล้วเนี่ยคือแบบเวลาเราเล่นพวกน้ำคลอรีนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราอยู่ในน้ำในเวลานานๆนะเนาะมันก็จะทำให้ผิวเราอ่ะแบบขาดเขาเรียกอะไรมันมันมันเขาเรียกอะไรมันไม่เก็บความชุ่มชื้นอ่ะเออนะมันมันแห้งอ่ะเออเราตัวเนี้ยก็คือสามารถอย่างนี้เหมือนกันนะแบบว่าช่วย
อืม ใช่
เรื่องเวลาเราลงไปเล่นในพวกน้ำคลอรีนน้ำสระว่ายน้ำเนี้ยตัวเนี้ยก็คือช่วยเหมือนกันก็เลยแบบว่าหนึ่งกลุ่มจ้าไหนๆก็มาแล้วก็ขอ test กับทางสระว่ายน้ำของโรงแรมหน่อยใช่แล้วก็ทาแบบเบาๆไม่เยอะมากเหมือนเดิมนะคะของเขาก็จะเป็นเนื้อครีมอย่างนี้อืมใช่แล้วก็จะเป็น
แบบแปะไปเลยจ้ามาแล้วเพราะเรากะว่าเราเป็นพวกแบบว่าเห็นน้ำไม่ได้อะเนาะเห็นน้ำแล้วมันก็จะแบบ เวลาเห็นน้ำก็จะแบบว่าเอ้ย ต้องอันนี้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออคือคือพอเออใช่มีสระว่ายน้ำมีน้ำก็คือต้องเปียกไม่เปียกไม่ได้อะไรเงี้ย
ต้องเปียกต้องได้เปียก
นี่นะคะตัวช่วยดีๆของเรา ลาเทล่า ลาเทล่า
มึงก็คือทางโรงแรมอะเขาก็หนูนอนไม่เปื้อนเลย เพราะกูคือเล่นน้ำมาแล้วจ้ะ
ใช่เพราะเดี๋ยว นี่นะคะ อย่าลืมนะคะบอกเลยว่าคอลีนขนาดคอลีนขนาดนี้ใช่ปะก็ถือว่ากันได้ระดับหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ระดับหนึ่งก็คือถือว่ากันได้เลยนะนี่ลาเทล่านะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะลาเทล่านะจ๊ะพูดผิดตลอดเลยจริงๆชื่อแบรนด์เขาคือลาเตล่านะคะใครสนใจสามารถสั่งครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแปะเพจไว้ให้เนาะก็คือของเขาใช้ดีจริงๆแล้วใช้ดีมากแบบ
ใช่ อันนี้เราใช้มาก็จะหมดขวดนี่แหละเนาะ